ฟุตบาทไทยแลนด์ก็เท่าที่เจอมาก็คือเฮ้ยนี่มันฟุตบาทไทยแลนด์นะครับมันไม่เหมือนกับประเทศอื่นคุณเดินไปคุณเจอทั้งน้ำดีดเจอทั้งขาพลิกเจอทั้งเดินอยู่ดีๆฟุบลงกับพื้นเจอทั้งแผงลอยเจอทั้งน้ำเหม็นเจอทั้งมอเตอร์ไซค์ขี่คือมันเป็นอะไรที่ฟุตบาทไทยแลนด์เพราะฉะนั้นถ้ามันพัฒนาสิ่งพื้นฐานฟุตบาทเนี่ยได้ประเทศก็จะพัฒนาขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นครับ สวัสดีครับผมแอดมินเพจเฮ้ยนี่มันฟุตบาทไทยแลนด์ครับ เราเป็นคนซุ่มซ่ามด้วยแล้วก็เราก็หงุดหงิดเวลาเดินฟุตบาทในกรุงเทพแล้วเราก็เลย ตั้งคำถามว่าทำไมมันเดินไม่สบายแล้วพอเราได้มีโอกาสไปต่างประเทศไปหลายๆประเทศอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมันเดินสบายกว่าเยอะอย่างเงี้ยครับมันเลยเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมเดินที่กรุงเทพไม่สบายแล้วก็ทำไมมันไม่สวยงามเหมือนกับกับต่างประเทศอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นเราก็ไปโพสต์ถามผู้ว่ากรุงเทพสมัยนั้นก็คือเป็นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ครับจนเกิดการตั้งเพจขึ้นมาครับเพื่อให้ตัวเองโพสต์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ แน่นอนครับก็มันสะท้อนการพัฒนาอยู่แล้วครับมันเป็นสิ่งพื้นฐานถ้าสิ่งพื้นฐานในประเทศนี้ไม่ได้พัฒนาเท่าให้ดี มันก็ยากที่จะพัฒนาสิ่งที่มันเหนือขึ้นไปอีกครับถ้าสิ่งแรกที่ทำให้คนเดินแล้วคนเดินสบายไม่ได้เงี้ยครับเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานคนมันก็ ยากที่จะดีได้ครับ ผมว่าประชาชนทั่วไปหรืออะไรเงี้ยเจอปัญหาเดียวกับผมแน่นอนอย่างแรกก็คือ เดินแล้วไม่สะดวกสบายหนึ่งก็คือขาพลิก ขาพลิกแน่นอนจากการทำไม่ดีใช่ไหมครับขาพลิกเดินสะดุด บางคนลูกเพจบอกเดินไปอยู่ดีก็ฟุบลงกับพื้นเลยอะไรเงี้ยก็มีครับแน่นอนเมื่อทำมันไม่ดีตั้งแต่ต้นครับเวลาหน้าฝนแล้วกันเวลาคนเดินเนี่ยแม้กระทั่งย่านธุรกิจใจกลางเมืองครับพวก มนุษย์เงินเดือนพนักงานออฟฟิศที่แต่งตัวดีๆครับต้องเดินบางทีไปรีบไปทำงานเดินไม่ได้ดูครับน้ำก็ดีดใส่ชุดพนักงานซึ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่เคยหายไปแล้วมันก็มีอยู่เรื่อยๆทุกปีครับรวมไปถึงแผงลอยเนี่ยเวลาเราเร่งรีบมันก็ไม่สามารถทำเวลาได้อะไรเงี้ยครับบางครั้งคนก็ต้องเดินลงถนนแล้วสุดท้ายก็สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นผลกระทบที่ผมได้รับแล้วก็ผมว่าทุกๆคนก็ก็คงเป็นเหมือนๆกับผมครับ อ่านี่คือตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหลังสวนครับนี่คือ ถนนที่แพงที่สุดในประเทศไทยอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ดูสภาพยังเป็นอย่างเงี้ยครับ friendly design ก็ไม่มีครับเวลาเข็น ต่างๆมาเนี่ยก็ลำบากครับ ดูสภาพครับ อันนี้คือฟุตบาทมันก็ดีๆอยู่นะครับ แต่พอแบบมีการมาขุดเพื่อจะทำป้ายโฆษณาหรือขุดอะไรต่างๆครับ สภาพการทำคืนมันก็ไม่ได้ดีแบบแบบเดิมครับครับ นี่เป็นตัวอย่างของฟุตบาทเน่าๆนะครับ ที่เราเจออยู่ทุกๆวันครับ ซึ่งไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีสภาพมันก็ก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ มันก็วนพังทำใหม่พังทำใหม่พังอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับย่านธุรกิจอ่ะ ย่านนักท่องเที่ยวด้วย สภาพมันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย ผลกระทบสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวครับ มีประสบการณ์ที่ฟุตบาทไม่ดีก็คือตัวเองซี่โครงหักครับ ก็คือเดินลื่นล้มแล้วก็ล้มลงกระแทกกับขอบฟุตบาทครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดการซี่โครงหักก็รักษาตัวนานพอสมควรหลายเดือนกว่าจะกว่าจะดีขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แย่ๆที่เจอมาครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับฟุตบาทไทยแลนด์เนี่ยมันมันแทบจะไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับ ทั้งเรื่องความแข็งแรงแล้วก็เรื่องความเป็นระเบียบในการจัดการความเป็นระเบียบต่างๆ มันก็ยังคงเดิมเป็นลักษณะเหมือนการพัฒนาวนลูปครับไม่ได้พัฒนาให้มันดีขึ้นเท่าที่ควรครับ อย่างแรกผมมองว่าต้องทำให้แข็งแรงก่อนครับ อย่างที่สองก็คือออกแบบให้ให้เป็นเขาเรียกว่า friendly design ก็คือการใช้งานทุกสภาพ คนปกติ คนพิการคนที่นั่งรถวีลแชร์อะไรเงี้ยครับสามารถแบบเดินได้ตัวเองหรือแม้กระทั่งคนแก่ก็คือเดินได้อย่างสะดวกสบายอะไรเงี้ยครับสิ่งเนี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับส่วนเรื่องการจัดการความเป็นระเบียบ อย่างเช่นแผงลอยหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นนโยบายที่ต้องตามมาตามตามมาอีกทีหนึ่ง ประเทศที่ดีที่สุดเท่าที่เจอก็แน่นอนคือญี่ปุ่นครับมันเป็นสุดยอดของของการออกแบบการทำให้มีความสวยงามทุกอย่างครับ รวมแม้กระทั่งทางเดินคนตาบอดอะไรเงี้ยครับอันนี้จะสุดยอดที่สุดนะครับแต่แน่นอนว่ากว่าไทยจะถึงจุดๆนั้นมันค่อนข้างจะยากทีนี้เราก็ต้องลดลงมาเปรียบเทียบกับประเทศที่ ระดับเขาเรียกว่าเศรษฐกิจใกล้เคียงกันเดียวอย่างเช่นจีนไต้หวันอะไรเงี้ยครับไต้หวันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเลิศเท่ากับญี่ปุ่นแต่ การพัฒนาเขาเขาทำให้ทนทานแข็งแรงครับแล้วเขาก็จะมองถึงว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาเยอะในเมื่อเขาทำแข็งแรงและมอเตอร์ไซค์ไม่มีที่จอดเขาก็ให้มาจอดข้างบนได้พอมาจอดข้างบนเมื่อทำแข็งแรงมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องการผุพังอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยไต้หวันเป็นโมเดลที่ที่กรุงเทพหรือประเทศไทยควรจะยึดเป็นแบบอย่างได้ได้อย่างดีมาก ตั้งแต่ตั้งเพจอะจุดประสงค์ผมคือไม่ได้ต้องการไล่แผงลอยให้ให้หายไปจากสังคมไทย แน่นอนเสน่ห์มันก็ต้องอยู่คู่กับความเป็นระเบียบ เมื่อมันเกิดกระแสต่อต้านขึ้นมาแผงลอย เขาก็จะพยายามไล่ไล่ให้พ้นไป ซึ่งเป็นการซุกปัญหาไว้ที่ใต้พรมครับพอสักพักหนึ่งกระแสมันหายไปครับพวกนี้ก็จะกลับมาค้าขายเหมือนเดิม ถ้าในมุมมองผมอยากให้มันเป็นก็คือ แต่ละโซน จัดระเบียบ Street Food นะครับ อย่างเช่น สมมติว่าไปสีลมก็มีซอยตรงนี้นะเป็น Street Food สีลม มาชิดลมก็มีซอยตรงนี้นะเป็น Street Food ชิดลมทำให้มันเป็นระเบียบครับ ซึ่งโมเดลมันมีในหลายประเทศที่เราจะสามารถทำตามได้ ถ้าทำได้ตรงนั้นอ่ะจะเป็นการก้าวข้ามการจัดระเบียบครั้งสำคัญในประเทศไทยเลย จริงๆแล้วจุดประสงค์หลักตั้งแต่ตั้งเพจขึ้นมาผมไม่ได้คาดหวังถึงขนาดแบบอย่างนี้นะครับ ผมตั้งแค่ว่าผมอึดอัดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในที่ผมเจอ แล้วผมก็พยายามโพสต์ระบายแค่นั้น แต่หลังๆด้วยกระแสของเพจที่มันดีหน่วยงานรัฐก็ก็เริ่มตื่นตัวกับกับข้อร้องเรียนของประชาชนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น หน่วยงานรัฐเขาก็เห็นแหละ ซึ่งบางครั้งผมก็ไม่ได้แจ้งไปเขาเห็นเขาก็มาพยายามแก้ไข ก็อยากฝากถึงหน่วยงานรัฐครับว่า คุณมีศักยภาพพอที่จะออกสำรวจปัญหาที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัว รอบๆพื้นที่อะไรเงี้ยครับก็ก็อย่ารอให้ประชาชนร้องเรียนเลยดีกว่าครับก็ก็อยากให้ออกสำรวจแล้วก็ทำแก้ไขปัญหาก่อนที่มันจะเกิดปัญหาตามมาดีกว่า